เกี๊ยวกุ้งพร้อมผักสามสี ซี พี ดีไลท์ อร่อยตัวเบา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับไอซ์และรายการ Food Diary by CP กันอีกแล้วค่ะ วันนี้ไอซ์พาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เราอยู่กันที่เขาใหญ่บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะที่ไอซ์พาคุณผู้ชมมาที่นี่ เพราะว่าไอซ์จะพาคุณผู้ชมมาที่งาน Dining Experience in เขาใหญ่ with Michelin Star Chef ครั้งที่หนึ่งค่ะ เขาจัดที่นี่นะคะ เป็นครั้งแรกเลยที่ไร่องุ่นกรานมอนเต้ที่นี่ค่ะ แต่ว่างานเนี่ยจะจัดในช่วงค่ำระหว่างนี้เดี๋ยวไอซ์จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในไร่องุ่นกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าจะสวยแค่ไหนไปเลย ตอนนี้นะคะไอซ์ก็อยู่กับคุณวิสุทธ์โลหิตนาวีนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของไร่กรานมอนเต้แห่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณวิสุทธ์
สวัสดีครับคุณไอซ์
ทำไมถึงเลือกทำเลที่นี่คะ
ครับเพราะว่าหนึ่งผมรู้จักแถวนี้มานานแล้วนะฮะหลายหลายหลายสิบปี
ค่ะ
แล้วก็ในการที่เราจะ หาสถานที่ที่จะปลูกองุ่นเราก็จะเป็นต้องหาสถานที่ที่ที่เหมาะ หลายอย่างด้วยกัน
อืม
อย่างเช่น ที่ที่มีภูเขาล้อมรอบที่ที่มี slope เล็กน้อยนะฮะเพื่อไม่ให้น้ำขัง
ค่ะ
แล้วก็ อีกอันหนึ่งจุดสำคัญก็คือการเดินทางไม่ ไกลจากกรุงเทพนักอย่างนี้เป็นต้นและรวมทั้งภูมิอากาศด้วยครับ
ค่ะ แล้วหลักๆที่นี่มีกี่สายพันธุ์คะคุณวิสุทธ์
ครับเรามี ทั้งหมดเก้าสายพันธุ์ด้วยกันนะครับเป็นองุ่นแดงสักห้าสายพันธุ์แล้วก็องุ่นขาวสี่สายพันธุ์ด้วยกันครับอย่างองุ่นแดงนี่ก็บางส่วนก็สามารถที่จะไปใช้ผสม กับน้ำองุ่นที่ทำจากองุ่นทานเนี่ย ให้มันมีรสชาติดีขึ้นด้วยเหมือนกัน
ภายในไร่มีกิจกรรมอะไรให้แบบ ลูกค้าที่มาเยี่ยมชมได้ทำกิจกรรมด้านไหนบ้างคะ
ครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงช่วงเก็บองุ่นช่วงนี้นะฮะการเก็บองุ่นของเราเนี่ยจะเป็นช่วงตั้งแต่
ค่ะ
กุมภาพันธ์
อืม
จนกระทั่งถึงมีนาคมบางทีก็ไปปลายมีนาจนถึงเมษาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เรา เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา คือจะเข้ามาเดินเล่นเฉยๆก็ได้แต่ถ้าจะร่วมทัวร์ไปตัดองุ่นหรืออะไรก็เป็นในช่วงนี้แหละครับ
แล้วเวลาเปิดปิดเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะที่นี่
เราจะเปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะฮะจนกระทั่งถึง เย็นหกโมงเย็นช่วงนี้เรายังสว่างอยู่ถ้าที่ร้านอาหารนี่ก็จะปิดประมาณสองทุ่ม
ก็ต้องขอบคุณคุณวิสุทธ์มากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวด้านในต่อ
ก็ ครับเชิญเที่ยวให้สนุกนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ใหม่ ซี พี Chicken Rib อร่อยลืมปีก เนื้อนุ่มฉ่ำ กินเพลิน กระดูกเดียว
หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลเบื้องต้นจากคุณวิสุทธ์ไปแล้วนะคะตอนนี้ไอซ์ก็อยู่กับคุณณัชชาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณณัชชานะคะก็จะเป็นไกด์พาไอซ์และคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวไร่องุ่น GranMonte กันแบบ private ไปเลยค่ะคุณณัชชาค่ะตื่นเต้นแล้วค่ะที่แรกเราไปไหนดีคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่แรกเนี่ยค่ะ เราก็จะพาคุณไอซ์นะคะ ไปลองตัดองุ่นกันนะคะ ซึ่งก็เป็นองุ่นขาวด้วยที่จะได้สัมผัสบรรยากาศของการตัดองุ่นด้วยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะไปกันเลยดีกว่านะคะ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
นี่คือจุดแรกใช่ไหมคะอันนี้คือพายมาทำอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ ก็วันนี้ก็จะพาคุณไอซ์นะคะ มาทดลองเก็บเกี่ยวองุ่นค่ะ
อ๋อตรงนี้เลยใช่ไหมคะคือตรงนี้เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นองุ่นขาวสายพันธุ์เชเนนบลังค่ะ ซึ่งก็เป็นองุ่นขาวสายพันธุ์หลักของเราด้วยที่เราปลูกในไร่GranMonteของเราค่ะ
ไซส์ประมาณไหนเราถึงจะรู้ว่าเออเราเก็บได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรากินได้แล้ว
เอ่อจริงๆเนี่ยก่อนที่จะมีการเก็บเกี่ยวจริงนะคะ เราก็จะมีการเก็บตัวอย่างองุ่นก่อนทุกๆแปลงเนี่ยเพื่อไปเช็คค่าความหวาน แล้วก็ค่ากรดด่างพี
อืม
เอช แล้วก็ชิมรสชาติด้วยค่ะ
อันนี้คือเขาโตยังคะอันนี้โตแล้วใช่ไหม
โตแล้วค่ะโตแล้วพร้อมเก็บแล้วพร้อมเก็บเกี่ยวแล้วด้วย เดี๋ยวก็เรามาลองตัดองุ่นกันนะคะคุณไอซ์อยากจะให้คุณไอซ์ได้สัมผัสบรรยากาศด้วย
ได้ค่ะ
ซึ่งเราก็เตรียมอุปกรณ์มาให้แล้วค่ะก็จะมีกรรไกรกับตะกร้านะคะ
อุ้ยน่ารัก
ที่เราใช้ในการตัดองุ่นค่ะ
น่ารักมากเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวจะสอนวิธีการตัดองุ่นด้วย โดยการตัดองุ่นเนี่ยเราก็จะเลือกพวงที่เขามีขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึง แล้วก็สีอมเหลืองแล้ว แล้วก็จะเลือกโดยที่มีขั้วเนี่ยค่ะ ห่างจากลำต้นนิดนึง เพื่อเป็นการที่เราเนี่ยเวลาตัดเนี่ยจะได้ไม่ทำให้ต้นของเขาได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
นี่นี่ใหญ่ใหญ่พอไหมคะ ได้ไหม
ได้ค่ะได้
ปกติก็ดูแต่ในทีวีนะคะ ดูตามหนังแบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยแบบโรแมนติกเนาะ อันนี้มันต้องยังไงคะ นี่คือครั้งแรกเลยตื่นเต้น
คุณไอเนี่ยก็สามารถเลือกพวงนี่เลยค่ะที่เขามีขั้วยาวค่อนข้างชัดเจนแล้วจากนั้นเนี่ยคุณไอก็สอดกรรไกรไปแล้วก็เอามือรองไว้ข้างหนึ่งก็ตัดเขาได้เลยค่ะตรงกิ่งได้เลยที่เป็นช่องว่างใช่ค่ะ
ก็คือ ตรงกลางนี้ได้เลย นี่ พวงแรกในชีวิต
<laughs>
แล้วเราตัดเสร็จแล้วเนี่ย มีห้องเก็บรอหรือว่าต้องนำไปส่งเลยคะหรือยังไง
ใช่ค่ะเราจะนำองุ่นที่คุณไอตัดวันนี้เนี่ยไปส่งที่ไวเนอรี่หรือว่าโรงบ่มไวน์
ก็คือนำส่งทันทีเลยเพื่อแบบไม่ให้เกิดความเสียหายกับตัวองุ่นเขา
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ลองเลือกสักพวงหนึ่งแล้วให้คุณอาจารย์ดูว่าถูกไม่ถูก
ได้เลยค่ะ <laughs> ได้เลย
อันนี้ได้ไหมคะคุณนัชชา พวงนี้พวงนี้ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ อันนี้ได้ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
เฮ้ยได้แล้วค่ะแต่ละนาแข็งโอเค เลือกถูกด้วยกว่าจะถูก ถ้าอย่างนี้ก็แปลว่าชิมได้แล้วใช่ไหมคะก็จับอย่างนี้แล้วก็เด็ดออกมาได้เลย
<laughs> ใช่ค่ะถูกต้อง เป็นไงคะ
อร่อยอ่ะมันยังไม่ชัวร์ขออีกทีแล้วกันนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
แต่จะว่าไปวันนี้ไอก็มากันเยอะเนาะ ทั้งพวงเลยได้ไหมคะ ขอทั้งพวงไปเลยได้ไหมคะ
ค่ะค่ะ
เราก็ผ่านมานี่เลยในส่วนของไร่องุ่นแดงค่ะก็เลยขอแวะนิดนึงคือความแตกต่างของรสชาติเขาเป็นยังไงอะคะ
จริงๆก็แตกต่างค่ะถ้าสำหรับองุ่นแดงเนี่ยส่วนมากรสชาติหรือว่าอันนี้เขาเนี่ยเขาเรียกว่าจะมีแทนนินหรือว่าความฝาดค่อนข้างติดฝาด
และอันนี้วิธีตัดเหมือนกันไหมคะ
เหมือนกันเลยค่ะเหมือนกันเลย
อ่ะงั้นตัดเลยได้ไหม
อ่าได้ค่ะ <laughs> เลือกได้เลย
<laughs> อันนี้คือพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ้ายพวงใหญ่มากเลย ว่าแล้วก็ขอชิมได้ไหมคะ
อยากลองได้ค่ะ <laughs> ลองได้ใช
แต่เขาจะฝาดกว่าใช่ไหม่คืออยากรู้ความฝาดที่บอก
ใช่ ใช่ค่ะลองได้เพื่อเพื่อได้จะได้เห็นถึงความแตกต่างของเขาด้วยค่ะ
เออมีความฝาดกว่าจริงๆแล้วก็เปรี้ยวกว่า
อมเปรี้ยวด้วยใช่ค่ะ
เพราะเมื่อกี้เขาจะออกหวานๆกลมกล่อมกำลังอร่อยแต่อันนี้เขาจะแบบมีความเปรี้ยวอย่างนี้
สำหรับการปลูกองุ่นในเขตร้อนเนี่ยนะคะหรือที่เราเรียกว่า tropical viticulture เนี่ยเขาก็จะมีการดูแลที่ยากกว่าการปลูกองุ่นในต่างประเทศเนื่องจากว่า องุ่นในบ้านเราเนี่ยเขาก็จะมีการเจริญเติบโตตลอดเวลาค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีช่วงจำศีลในฤดูหนาว เนื่องจากว่าหน้าหนาวในบ้านเราเนี่ยเขาไม่ได้หนาวถึงขั้นติดลบ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการบังคับเขาให้พักต้นค่ะ โดยเราจะทำการตัดสั้นในช่วงเดือนเมษายนหลังจากที่เก็บเกี่ยวผลผลิตหมดแล้ว แล้วก็จะตัดอีกครั้งเนี่ยในช่วงตุลาคม เราเรียกว่าการตัดยาวค่ะ
คือช่วงเวลาในการเก็บในช่วงเดือนไหนรู้แล้วแต่มันมีเช้าหรือเย็นหรือเวลาอุณหภูมิตอนไหนไหมคะ
มีมีมีค่ะ เราจะเก็บกันในเวลากลางคืนค่ะ
เออเพราะว่าเคยได้ยินมาว่าเป็นช่วงอุณหภูมิต้องแบบประมาณนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะมันเกี่ยวกับอุณหภูมิด้วยเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีอากาศที่เย็นแล้วก็อุณหภูมิที่ต่ำ
อืม
ทำให้องุ่นที่เราตัดเนี่ยเขาก็สามารถรักษาความสดไว้ได้ด้วย
ส่วนอื่นๆของเขาอะค่ะเราไปแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างไหมคะ
จริงๆเราใช้ประโยชน์จากองุ่นที่เราเก็บเนี่ยได้หลายอย่างเลยอย่างเช่นเปลือกของเขาเนี่ยค่ะเราก็จะนำไปทำเป็นปุ๋ยหมัก
อ๋อ
เพื่อนำมาใช้ในไร่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เมล็ดของเขาเนี่ยเราก็นำไปแปรรูปเป็นน้ำมันเมล็ดองุ่นค่ะซึ่งก็
น้ำมันเมล็ดองุ่น
ใช่ค่ะใช่ไปแปรรูปก็นำมาทำอาหารได้แล้วก็ทาผิวได้ด้วยค่ะ
ได้เวลาไป โรงบ่มไวน์กันแล้วค่ะ
ไวเนอรี่ใช่ค่ะ
โอ้ นี่คือโรงบ่มไวน์ของไร่องุ่นกรานมอนเต้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราจะเอานำองุ่นที่คุณนายตัดเนี่ยมาส่งที่ไวเนอรี่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าค่ะ ในนี้คือเย็นมากเลยค่ะอันนี้คือเย็นจากถังเขาเหรอคะ
ใช่ค่ะความเย็นที่ออกมาจากตัวถังทั้งหมดเลยถ้าเกิดอยากรู้คำถามเพิ่มเติมเนี่ยหรือว่าลงลึกมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกับ winemaker ของเราเลยดีกว่าค่ะ
อ่ามี winemaker ด้วยค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ winemaker กันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะไอซ์ก็อยู่กับพี่นิกกี้ค่ะซึ่งเป็น winemaker ของที่นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่นิกกี้
สวัสดีค่ะ
winemaker คืออะไรคะแล้วทำยังไงถึงจะได้มาเป็น winemaker คะพี่
ค่ะ winemaker ก็คือเป็นผู้ที่ดูแลกระบวนการทำไวน์ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตั้งแต่องุ่น
ค่ะ
จนหมักบ่มลงไปในขวดค่ะ จริงๆมันเรียกว่า enology คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านการปลูกองุ่นและทำไวน์ไม่ใช่แค่
ค่ะ
winemaker ค่ะ
อ๋อคือเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะคุณผู้ชมเก๋มากเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่นี่เลยค่ะห้องบ่มไวน์นะคะถามเป็นความรู้นิดนึงได้ไหมคะคือเราเคยเห็นแต่ในหนังเนาะคุณผู้ชมว่าแบบจะต้องเป็นถังแบบนี้เป็นไม้โอ๊กแบบนี้ทำไมจะต้องใช้ถังไม้โอ๊กด้วยคะพี่นิกกี้
ค่ะ ค่ะถังไม้โอ๊กเนี่ยก็ใช้ในการบ่มไวน์ตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วเพราะว่ามันเป็นไม้ที่มีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่ไม่มีพวกตาไม้มันตัดออกมาเป็นแผ่นตรงๆแล้วก็จะสามารถมาประกอบเป็นถังได้ง่าย
ค่ะ อ่า
ค่ะก็เลยใช้ในการบ่มไวน์มาเป็นเป็นหลายร้อยปีใช่ค่ะก็ถังวันนี้เราก็จะมีตั้งแต่ห้าร้อยลิตรมีสามร้อยลิตรสองร้อยลิตรนะคะเป็นทั้งโอ๊กอเมริกันแล้วก็โอ๊กฝรั่งเศส
ได้ดีที่สุดใช่ไหมคะ ค่ะ
คือโอ๊กแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะให้กลิ่นไม่เหมือนกันโอ๊กฝรั่งเศสกับโอ๊กอเมริกันเนี่ยค่ะมันจะเป็น โอ๊กคนละสปีชีส์นะคะ เพราะฉะนั้นไอ้องค์ประกอบในเนื้อไม้ก็ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
โอ๊กฝรั่งเศสเนี่ยพอเรามาใช้กับไวน์จะได้กลิ่นเหมือนพวกวานิลา มีความ spicy เหมือนเครื่องเทศ
อ๋อ
แล้วก็จะได้กลิ่นไม้เผาจากการเผาด้านในถังก่อนที่เขาจะมาประกอบ แล้วก็ถ้าเป็นโอ๊กอเมริกันเนี่ยมันก็จะมีความหอมเหมือนพวกคาราเมล มีเหมือนพวกมะพร้าวคั่วนะคะ คือกลิ่นมันจะแรงกว่าแล้วการเลือกใช้ถังโอ๊กต่างชนิดเนี่ยมันก็จะเพิ่มความซับซ้อนกับไวน์ของเราค่ะ
ค่ะ ที่นี่ก็มีนำไปแปรรูปเป็นอย่างอื่นด้วย อันนี้คือทำที่นี่ด้วยไหมคะ
เราก็จะมีเป็นน้ำองุ่นสดนะคะ
อ
เป็นน้ำองุ่นืสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีแอลกอฮอล์
ม
แล้วก็มีแยม
อ๋อ
มีน้ำมันเมล็ดองุ่นด้วยนะคะ คือเราจะใช้ทุกส่วนขององุ่นของเราให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรที่ทิ้งไปเลย
ไม่ทิ้งเลยโอ้ดีจังเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเลยดีกว่าค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรน่าสนใจกันบ้าง วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้มากๆนะคะสำหรับความรู้ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ในโซนนี้เราเที่ยวด้านในเสร็จแล้วเราก็ออกมาอยู่ที่โซนของฝากนะคะ เป็นร้านของฝากแล้วก็มานั่งชิม น้ำองุ่นกันค่ะตรงนี้นะคะ
ใช่ก็จะมีเป็นน้ำองุ่นสินค้า homemade แล้วก็ แยมต่างๆมากมายด้วยค่ะ
อืมรสชาติดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือทำที่นี่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็น้ำองุ่นของเราเนี่ยเป็นสกัดจากองุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีการเติมน้ำตาลแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ
อุ้ยคุณผู้ชมแต่รสชาติดีมากๆเลยค่ะ มีแยมใช่ไหมที่เมื่อกี้น้องนัชชาบอก
ใช่ค่ะ
ขอชิมแยมด้วยได้ไหมคะ
ได้เลย
รสชาติดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมอร่อยมากๆเลย คือจริงๆนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเนาะจริงๆในร้านก็จะมีผลิตภัณฑ์อีกมากมายเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ถ้าเราเที่ยวกันเหนื่อยแล้วเริ่มหิวข้าวแล้วที่นี่ก็จะมีร้านอาหารด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะร้านอาหารของเราเนี่ยก็ชื่อวินคอตโต้ค่ะ
อ
มีส่วนืทั้ง
ม
outdoor แล้วก็ indoor ด้วย
อืมแล้วจริงๆตอนนี้ไอก็เริ่มหิวแล้วค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ และอย่างที่ไอซ์บอกนะคะว่าที่นี่นะคะเขาก็มีร้านอาหารบริการด้วยก็คือร้านนี้นั่นเองค่ะก็คือวินคอตโต้นะคะเป็นสไตล์อาหารไทยยุโรปค่ะและนี่ก็เป็นอาหารที่เขาเตรียมไว้ให้ไอซ์นะคะก็จะมีสตูขาแกะไวน์แดงนะคะแล้วก็สลัดอกเป็ดรมควันนะคะไก่ห่อใบองุ่นนะคะแล้วก็ในส่วนของขนมก็มีค่ะของหวานก็มีนะคะเป็นพานาคอตต้าซอสองุ่นค่ะแล้วก็ชีสพายองุ่นสดนั่นเองค่ะ
ใหม่ชีวาพอกเนื้อหมูมีโอเมก้า สาม มันดีกว่าที่คิด เพราะเลี้ยงด้วย superfood flaxseed น้ำมันปลา และสาหร่ายทะเลลึก สูตรเฉพาะของยูฟาร์ม
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วตอนนี้นะคะ ก็ถึงเวลาของไฮไลท์ที่ไอซ์ได้บอกไว้แล้วค่ะ กับงาน Dining Experience in เขาใหญ่ with Michelin Star Chef ครั้งที่หนึ่งค่ะ บรรยากาศคึกคักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ ไอซ์จะขอตัวไปลงทะเบียนเพื่อเข้างานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าภายในงานมีกิจกรรมอะไรกันบ้างค่ะ เรามาจาก Food Diary นะคะ ตอนนี้นะคะไอซ์ก็อยู่กับพี่เต้นะคะ นายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องไอซ์สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะก่อนอื่นนะคะ ขอถามก่อนเลยว่าการจัดงานในครั้งนี้ค่ะธีมงานคืออะไรคะพี่เต้
ค่ะพอดีช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวองุ่นค่ะที่ไร่องุ่นไวน์กรานมอนเต้แล้วก็ที่หลายๆไร่ในเขาใหญ่ เราก็เลยใช้เป็นธีมหุบเขาแห่งความสุขในฤดูการเก็บเกี่ยวองุ่นจัดงานครั้งแรก
อืม อ่า
เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ Dining Experience in เขาใหญ่ with Michelin Star Chef เป็นประสบการณ์พิเศษนะคะแล้วก็จับกลุ่มลูกค้าพรีเมียมที่สนใจอยากจะได้รับประสบการณ์ทางด้านอาหารหรือที่เราเรียกว่า gastronomic travel
แล้วสำหรับการจัดงานครั้งแรกแบบจัดใหญ่จัดเต็มขนาดนี้ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างคะพี่เต้
ต้องบอกว่ารอบนี้พิเศษสุดจริงๆนะคะเพราะว่าถือเป็นรอบพรีเมียร์ค่ะ
ค่ะ
เราก็ได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็สปอนเซอร์ ตามนี้เลยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ต้องขอบคุณมากครั้งนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจของผู้ประกอบการและสมาชิกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่อย่างแท้จริงค่ะ
ค่ะ ให้พี่เต้เชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวเขาใหญ่ได้เลยค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกค่ะเขาใหญ่เราเน้นการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะเราก็อยากให้ผู้มาเยือนเนี่ยมาอยู่เขาใหญ่ มาเที่ยวเขาใหญ่เพราะว่าไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยหรือจะว่าไปก็มาจากตรงไหนก็แล้วแต่เดินทางสะดวกค่ะแล้วก็ร้านอาหารที่นี่ได้รับมาตรฐาน เอส เอช เอ ของการท่องเที่ยวเชิงสาธารณสุขนะคะก็เรียกว่าจัดเต็มค่ะขอให้เพียงแต่ท่านมาพักกันเถอะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เต้มากเลยนะคะสำหรับข้อมูลค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องไอซ์ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับทางสมาคมที่ได้ให้เกียรตินะครับกับทาง ซี พี เอฟ ในการเชิญ ซี พี เอฟ เข้าร่วมสนับสนุนโครงการนี้ก็สอดคล้องกับปรัชญาค่านิยมสามประโยชน์ของเครือ ซี พี นะครับ ที่ว่าไม่ว่าเราจะไปดำเนินธุรกิจที่ไหนนะครับเราต้องสร้างประโยชน์และสร้างคุณค่าให้กับประเทศ นะครับให้กับสังคมแล้วท้ายที่สุดถึงจะเป็นองค์กร นอกจากทาง ซี พี เอฟ เนี่ยจะตั้งใจคัดเลือกนะครับสินค้าอาหารที่มีคุณภาพและมีความโดดเด่นนะครับเช่นไก่เบญจา รวมทั้งหมูชีวานะครับ ทาง ซี พี เอฟ ก็ยังคงยึดมั่นนะครับในเรื่องของสินค้าอาหารปลอดภัยและสามารถตรวจสอบย้อนกลับนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้ทั้งกับเชฟและก็ผู้บริโภคได้นะครับก็ขอสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่ครับ
ในงานก็เริ่มคึกคักกันมากขึ้นแล้วค่ะ ก็คนมายืนรอเข้างานกันเต็มไปหมดเลย แต่ว่าด้านนี้นะคะ ก็อย่างที่พี่เต้บอกว่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นตัวอย่างสินค้านะคะ ที่เป็นสินค้าของชุมชนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ จากของที่นี่เลยเขายายเที่ยงเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นออร์แกนิกด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีบูธของ ซี พี Fresh ด้วยนะคะ ของปากช่องนั่นเองค่ะ เป็นหมูชีวาพอกับไก่เบญจาค่ะ ก็มีขายอยู่ที่ ซี พี Fresh ปากช่องด้วยนะคะ สดทุกวันคุ้มทุกวัน และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีบูธของ True ด้วยค่ะ ลูกค้าของ True สามารถมาแลกของพรีเมียมได้ด้วยนะคะตรงนี้ และตอนนี้นะคะก็ได้เวลาไปดินเนอร์แล้วก็ไปสัมผัสประสบการณ์พิเศษนะคะ จากเชฟมิชลินสตาร์แล้วค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไอซ์จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ ไอซ์ก็จะมาเล่าประสบการณ์ดีๆนะคะ ระหว่างที่ได้นั่งกิน Chef's Table นะคะ เชฟหนุ่มค่ะจากร้านชิมแอทสยามนะคะ ก็มารังสรรค์อาหารนะคะ โดยที่มีในเรื่องของวัตถุดิบจาก ซี พี ด้วย ก็คือจะเป็นไก่เบญจานะคะ แล้วก็หมูชีวาพอกด้วยค่ะ คอนเซปต์เขาจะเป็นเปิดประตูสู่ลาวนะคะ หรือสปปลาวนะคะ ก็จะเป็นอาหารค่อนข้างจะออกไปทางอีสาน ออกไปทางรสจัดจ้าน มีพวกข้าวคั่ว มีพวกปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นส่วนประกอบ สำหรับการมากิน Chef's Table ครั้งนี้นะคะ ความประทับใจก็คือตั้งแต่บรรยากาศแล้วก็คือไม่เคยกิน Chef's Table ที่อยู่ในบรรยากาศแบบ Open Air แบบนี้เลย แล้วก็อยู่ในไร่องุ่น GranMonte ซึ่งแบบบรรยากาศก็คือดีมาก แล้วก็อากาศเย็น แล้วอาหารเนี่ยเชฟเขาก็ตั้งใจมากๆที่จะเสิร์ฟในแต่ละเมนูนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาของวันนี้แล้วนะคะไอซ์ก็ขอลาคุณผู้ชมไปด้วยบรรยากาศดีๆสุดแสนโรแมนติกแบบนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณที่พักแสนสวยสุดสบายนะคะ Green Peaks เขาใหญ่นั่นเองค่ะ แต่ก่อนจากกันไปนะคะคุณผู้ชมฝากกด subscribe นะคะแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางของ Food Diary by CP ด้วยค่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ